สวัสดีค่ะมนนะคะ วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ จากการที่จัดคอร์สนะคะ แนะนำในเรื่องของการดูแลสภาพผิวหน้า ของเราเนี่ยขั้นตอน สาม ขั้นตอนเนี่ยมันลัดเลยค่ะ ล้างทำความสะอาดหน้าเนี่ยเราใช้ตัวในส่วนของ ตัวเจลล้างหน้านะคะ ขั้นตอนเดียวแม้มีเครื่องสำอางก็สามารถล้างได้สะอาดหมดจดนะคะ หลังจากทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ประทับใจเหนือไปกว่านั้นนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องของการบำรุงตัวเดียวจบทุก สภาพผิวแล้วก็ทั้งหน้าเราเนี่ยได้เลยไม่ต้องเว้นแม้กระทั่งรอบดวงตานะคะ ส่วนตัวด้วยวัย ห้าสิบสามเนี่ยทั้งเรื่องของ ริ้วรอยตรงคอ ร่องแก้ม ใต้ตา หน้าผากหลายคนบอกว่าแปดริ้วขึ้นแล้ว แต่วันนี้มันสามารถดีขึ้นตั้งแต่ขวดแรก และประทับใจตั้งแต่ ห้า นาทีแรกที่เราได้ใช้นะคะ อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ แต่ขอให้เป็นคนหนึ่งได้ลองนะคะ